อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะ
คุณสันติ คุณทำอะไรบ้าๆบอๆของคุณคะเนี่ย นี่คุณคิดจะนอกใจฉันใช่ไหม
ใช่ ฉันนอกใจคุณเองคุณจันฉาย คุณมาทำตัวให้ฉันไม่ชอบนี่
จะบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ถ้าทำตัวแบบนี้เนี่ย ยังไงสักวันก็ไม่มีสามีหรอกค่ะคุณจันฉาย คุณครูรัศมี ส่วนแกนางชู้ไม่ต้องมาสอนฉันหรอกนะ คนอย่างแกน่ะนะ มันหาสามีไม่ได้หรือไงฮะ ถึงไปแย่งสามีคนอื่นชาวบ้านชาวเขาเนี่ย
เจ็บตรงไหนไหมครับคุณรัศมี
ไม่เจ็บหรอกค่ะกับอีแค่ประสาทกระทบพื้นเนี่ย นี่ฉันคิดถูกหรือคิดผิดเนี่ยฮะ ที่แต่งงานกับคนเจ้าชู้อย่างสันติเนี่ย
มีแต่โบอยู่นั่นแหละ ฉันเลยไม่ชอบเธอ
งั้นก็เรื่องของคุณค่ะคุณสันติ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ คุณจันฉาย เฮ้ย ชีวิตฉันไปเจออะไรมาบ้างเนี่ย ทั้งโดนแย่งสามี สามีฉันก็ไม่มีชู้ นางชู้นางกิ๊กก็มาแย่งสามีฉัน เฮ้ย ขอให้ตามกรรมสนองไวๆแล้วกัน คุณแม่ต้องสู้ๆนะคะ อย่าใจอ่อนให้กับคนเจ้าชู้ จ้ะโซเฟีย แม่จะพยายามไม่แคร์กับมัน แกนางชู้ แกมาทำไม ออกไปเลยนะ ฉันไม่ต้องการคนอย่างแก คุณจันฉายคะ ก่อนที่จะไล่คนอย่างฉันออกไปเนี่ย ดูนี่ก่อนสิจ้าว่าฉันน่ะเอาอะไรมา นั่นมันมีด แกจะมาทำอะไรฮะ มีดเนี่ยเหมาะกับคุณจันฉายใช่ไหมคะ งั้นก็ขอลองกับคุณหน่อยนะคะ นี่แกจะฆ่าฉันเหรอ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ มีคนจะฆ่าฉัน นาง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 ชู้คุณแม่ เมื่อวานเรายังคุยกันอยู่เลย ทำไมคุณแม่ถึงจากหนูไปไวอย่างนี้ล่ะคะ และหนูจะตอบแทนบุญคุณคุณแม่ยังไงล่ะ
เอาหน่าโซเฟีย แม่เราก็จากไปแล้ว อย่าทำให้ท่านเสียใจสิ
พี่ก็รู้นี่ว่าหนูน่ารักแม่มากที่สุด จ แล้วไม่ให้หนูร้องไห้ได้ยังไงล่ะ
อย่างน้อยทำใจไว้บ้างก็ดีนะโซเฟีย มามาโซเฟียไม่ต้องร้องไห้นะลูกรักของพ่อ
ทำไมแม่ถึงจากไปไวขนาดนี้คะคุณพ่อ หลิวโซเฟียจ๊ะ ต่อไปนี้ไม่ต้องร้องไห้แล้วนะลูก เพราะตอนนี้ฉันได้กลายเป็นแม่ของเธอแล้ว โปรดเรียกฉันว่าแม่นะ ไม่ หนูไม่มีวันเรียกครูว่าแม่หรอกนะ ครูหรือเปล่าที่ทำให้แม่หนูตาย ฉันจะทำเพื่ออะไรอ่ะ แม่เธอนะอาจจะตายเพราะโรคก็ได้นะ
กระทันหันมากเลยจ้ะโซเฟีย ครูขอแสดงความเสียใจกับแม่ของเธอด้วยนะ
ค่ะ คุณครูน้ำอุ่น
คุณครูอารีก็ขอให้เธอน่ะสู้ๆต่อไปนะ ชีวิตของเธอน่ะยังมีอีกไกล
ขอบคุณค่ะ คุณครูอารี
อ้าวแม่โทรมาเองเหรอเนี่ย เดี๋ยวดิฉันขอไปรับก่อนนะคะ ฮัลโหลแม่ นี่น้ำอุ่น เธอไปงานศพยีโซเฟียน่ะเหรอ เออใช่ งานศพแม่ของโซเฟียน่ะ แล้วเธอน่ะได้เจอคุณโจนาธานไหม ถ้าเจอน่ะก็อย่าลืมทักทายเขาด้วยนะ แม่ที่หนูไปงานศพแม่ของโซเฟียน่ะ หนูแค่จะไปขอแสดงความเสียใจกับโซเฟียเฉยๆ
นี่ยายชบา ฉันบอกแล้วไงว่าพี่ภัควุฒิน่ะเป็นของฉันไม่ใช่ของเธอ นิชา เราน่ะไม่ได้ไปยุ่งกับแฟนของเธอเลยนะ แต่ว่าเขาน่ะมาสนิทกับฉันเฉยๆ สนิทโอ๊ยสนิท แต่ที่เธอทำกันน่ะ แฟนมากกว่านะ แกสะอิดสะเอี้ยนมาเอาแฟนฉันเหรอฮะ นั้นแกต้องเจอแบบนี้ยายชบา โอ๊ยนิชา เธอสาดน้ำใส่ฉันทำไมเนี่ย ก็ให้มันรู้ซะบ้างว่าพี่ภัควุฒิน่ะเป็นของฉันไม่ใช่ของเธอ โอ๊ยพี่ภัควุฒิพี่ผลักฉันทำไมเนี่ย
นิชา พี่ว่าเรารักกันแบบพี่น้องนะ ส่วนชบาน่ะ พี่กับเขารักกันเป็นแฟน
ไม่จริงอ่ะพี่ภัควุฒิพี่จะทำแบบนี้ได้ยังไงน่ะไหนบอกว่ารักหนูไงไปรักนางชบาเฉมได้ไง
คัททั้งสามคนแสดงได้ดีมากเลยครับ ต่อไปก็เป็นการพักนะครับ
เป็นยังไงบ้างแสงจันทร์ ฉันขอโทษนะที่ฉันด่าเธอไปน่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะมารุตส่วนโซเฟียฉันก็ต้องขอโทษนะที่ฉันด่าเธอไปน่ะ ไม่เป็นไรจ้ะ
เอาล่ะพวกเธอทั้งสอง ถึงเวลาที่เราจะต้องเก็บของแล้วนะ ไปรีบไปเก็บของซะ เดี๋ยวฉันว่าจะไปเก็บของตรงอื่นสักหน่อย ครับ
ครับ
เออเป็นอะไรมากหรือเปล่าครับคุณ เออเอ๊ะนี่คุณที่ผมเคยพาคุณไปส่งที่โรงพยาบาลหรือเปล่าครับ เอ๊ะหน้าคุณคุ้นๆมากเลยค่ะ เออคุณใช่คุณน้ำอุ่นไหมครับ ใช่ค่ะ งั้นตอนเย็นไปเจอกันที่คาเฟ่นะครับ เออค่ะ
นี่น่ะเหรอคะ อาชีพของคุณสันติเนี่ย
ใช่จ้ะน้องรัศมี เออถ้าไม่ชอบพี่ก็ไม่เป็นไรนะครับเลิกกับพี่ได้นะ
โอ้ยพี่สันติคะคนอย่างหนูเนี่ยนะจะโกรธพี่ไม่โกรธหรอกค่ะอาชีพไหนที่พี่ทำแล้วรวยน่ะหนูก็จะเอาค่ะ ว่าแต่ตัดต้นไม้แบบนี้เนี่ยแล้วมันจะโตกี่วันเหรอคะ
พี่ก็งงเหมือนกันนั่นแหละนะไม่ถึงหนึ่งวันมันก็งอกใหม่แล้ว ว่าไปเนาะเดี๋ยวนี้ครูรัศมีน่ะเริ่มขาดบ่อย
อุ้ยแกก็บอกไปอย่างนั้นแหละว่าลาธุระดูในไอจีนางซิถ่ายกับแฟนคนอย่างนางนะควรลาออกนี่แหละดีสุด
เออคุณน้ำอุ่นครับ เหตุการณ์ที่อยู่โรงพยาบาลนั้นมันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ เออคุณ ผมชื่อเวกันครับ อ๋อ คุณเวกัน เรื่องนั้นก็ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ แค่แม่ฉันห่วงฉันเฉยๆ เขาห่วงเพราะว่าอะไรเหรอครับ ก็ความคิดแม่นั่นแหละนะ เขาน่ะให้ฉันแต่งงานกับคุณโจนาธานคนเดียว อ๋อ ถ้าสมมุติว่ามีคนอื่นมาแต่งงาน คุณจะแต่งงานกับเขาไม่ได้ใช่ไหมครับ อ๋อ เรื่องนั้นยิ่งไม่ใช่เลยค่ะ คุณโจนาธานน่ะเขามีแฟนแล้ว แต่แม่เขาไม่เข้าใจ ฉันว่าจะเอาเรื่องนี้แหละไปบอกแม่ อ๋อ นั่นแสดงว่าผู้ชายคนอื่นก็สามารถแต่งงานกับคุณใช่ไหมครับ ค่ะ เอาล่ะ อาหารเย็นครั้งนี้เดี๋ยวผมเลี้ยงเองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปส่งคุณด้วยนะครับ เอออาหารเย็นขอบคุณค่ะ แต่ว่าส่งไม่ต้องก็ได้นะคะ เพราะว่าบ้านหนูน่ะอยู่ตรงข้ามกับคาเฟ่นี่เองค่ะ อ้าวเหรอครับ
ยังไงหนูก็ไม่ให้คุณรัศมีน่ะมานอนห้องนอนหนูหรอกนะถ้าครูน่ะไปเป็นภรรยาพ่อหนูนะทำไมไม่นอนกับพ่อหนูล่ะ ทำไมล่ะโซเฟียก็ฉันน่ะอยากนอนคนเดียวแล้วมันไม่มีห้องนอนเหลืออยู่ฉันก็ต้องนอนห้องเธอสิ จะเหตุผลอะไรหนูก็ไม่ให้นอนค่ะเพราะนี่มันห้องนอนหนู
ทะเลาะอะไรกันเนี่ยสองคนนี้นี่
คุณพี่สันติค่ะก็ดูนั่นสิยีโซเฟียลูกของคุณน่ะแค่ฉันอยากนอนห้องของนางนางก็ไม่ให้นอนห่วงนักห่วงหนานั่นแหละ
อ้าวโซเฟียแค่นี้ทำไมไม่ให้คุณรัศมีนอนล่ะ
คุณพ่ออย่าคิดจะเข้าข้างคุณรัศมีนะคะก็นี่มันห้องนอนหนูหนูจะนอนหนูจะสั่งใครก็ได้และคุณรัศมีอ่ะอยู่ดีๆก็มาขอนอน
แต่คุณรัศมีน่ะไปถึงคุณครูเลยนะเสียสละให้คุณครูหน่อยก็ได้นะไปไปนอนกับพ่อ
หนูไม่ไปคุณพ่อ
อย่าเถียงพ่อสิพ่อบอกให้ไปนอนกับพ่อ
<laughs> คิดว่าจะแน่เหรอโซเฟียฉันขอนอนห้องเธอก่อนนะรอจนกว่าฉันกับคุณสันติแต่งงานก่อนฉันจะค่อยไปนอนกับคุณสันติเด็กเข้ารู้ก็หาว่าฉันไปเป็นกิ๊ก
เอ๊ะ นั่นคุณเวกันนี่ มาเดี๋ยวผมไปส่งคุณดีกว่าครับ มันจะดีเหรอคะคุณ ที่สำคัญโรงเรียนฉันก็อยู่ใกล้บ้านฉันเอง แต่ว่าตอนนี้มันจะแปดโมงแล้วนะครับ คุณไปได้เหรอครับ เออ นั่นสิ เดี๋ยวตอนเย็นผมจะมารับใหม่นะครับ เออ ค่ะ เอ๊ะ คุณเวกันมารับฉันอีกแล้วเหรอคะเนี่ย พอดีผมเห็นว่าช่วงนี้ข้าวเหนียวมะม่วงกำลังยอดฮิต ผมก็เลยแอบไปซื้อมาล่ะครับ นี่คุณเวกันข้าวเหนียวมะม่วงน่ะของโปรดฉันเลยนะ คุณนี่ไปซื้อมาได้ไงคะเนี่ย เห็นเขาบอกว่ามันแพง เงินผมก็มีอยู่แล้วครับ ปาไปกินกันเถอะ หืม คุณนี่ตรงสเปคฉันเลยนะเนี่ย ซื้อของที่ถูกปากฉันมากเลย แหมคุณน้ำอุ่น กินใหญ่เลยนะครับเนี่ย แต่อย่ากินเยอะนะครับ ระวังอ้วน ไม่ได้กินนาน ขอกินสักหน่อยดีกว่า เอ๊ะ ไม่ได้แล้ว ตอนนี้หกโมงเย็นต้องรีบกลับบ้านแล้ว เออ ให้ผมไปส่งไหมครับ เออ ไม่ต้องนะคะ ไม่ต้องไปส่งฉัน เดี๋ยวฉันกลับเอง นี่เยรัศมี วันก่อนน่ะที่เราไปงานศพกัน ฉันเห็นแกน่ะจูงมือจูงแขนกับผู้ชายคนนั้น เห็นเขาน่ะมางานศพภรรยาตัวเอง เธอน่ะไปจูงแขนจูงมือต่อหน้าภรรยาเขาใช่ไหม
ทำไมล่ะ ก็เขาชอบฉันน่ะ แล้วทำไมฉันมาทีหลัง ถ้าฉันได้แต่งงานยังไงฉันก็ได้เป็นภรรยาเขา
มีแต่แบบนี้นั่นแหละแกน่ะ ชีวิตมีตั้งเยอะตั้งแยะ ดันไปใช้ชีวิตกับผู้ชาย ผู้ชายคนนั้นเขาก็มีภรรยาอยู่แล้ว
นี่ครูอารีมันจะมากเกินไปแล้วนะ คิดมาแสเรื่องฉันเหรอฮะ
ฉันว่าเลิกได้เลิกนะ กับอีชอบไปแย่งสามีชาวบ้านเจ้าเขาน่ะ เออ ฉันว่าทั้งสองคนน่ะ อย่าทะเลาะกันเลยนะ เดี๋ยวเรื่องมันจะไปกันใหญ่
แกจะเอายังไงฮะครูอารี ชีวิตฉันอุตส่าห์ไปได้สวย แต่มันมีคนมาขวางเนี่ย มันเป็นอะไรนักหนาฮะ
นี่ยีรัศมี เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
นี่นี่เกิดเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะ ตบตีกันอยู่นั่นแหละ อย่าคิดจะมาแสเรื่องของฉันนะครูอารี
นี่ครูรัศมี หยุดทำแบบนี้เลยนะ เธอรู้หรือเปล่าว่าเขาน่ะเจ็บ
แกก็ไม่ต้องมาทำตัวเป็นนางเอกนะนางน้ำอุ่น
เป็นยังไงบ้างกับ อี พี สี่ นะ อี พี นี้เป็นจุดเริ่มต้นความรักระหว่างน้ำอุ่นแล้วก็เวกันเนาะ ฝากติดตาม อี พี ห้า จนถึงตอนจบด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย